ฮัลโหลได้ยินเปล่า ได้ยินปะเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
เก็บไปแล้ว
เอาอยู่ อะไรอะปลาอะไรปลาสูบ แต่ไปถ่ายยางก่อน ปล่อยเบรกปล่อยคัน
มันจะ มันอยู่ละหูแล้วเกิน อะไรวะ หลุดผี
ไม่มันเกี่ยวข้างเฉย
ใหญ่ปะ
โลกว่า
เว้ยเอ้ยโดมันติดง่าย
ออกรูนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ นี่เป็นตัวเก่าอันเนี้ย ไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ซื้อเปลี่ยนครั้งนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยน
โอเค
มาเอาให้มิตรเป็นคนปล่อยนะครับ
ตกไม่ได้ก็ขอปล่อยครับผม
ดูอีกทีเปล่า โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ
โคตรอยากโดน ผม บอกอยากโดนกระสูบแม่งใส่
ไป เย้
เยี่ยมยอดครับน้ำสบายใจ
<laughs>